บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบ ตรงกับวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าใน Banthot Chomsawan ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานีนังปุเรตวะปรมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเจนามาหุนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนังปุเรตวะปรมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเจนามาหุนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานีนังปุเรตวะปรมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเจนามาหุนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสาธิงปัญจมติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนเตภควันตังทัสนายภิกขุสังหันจะอาระโคจตุนังสุทาวสกายกานังเทวนังเอตระโหสียังโคภควาสเกสุวิหรติ กบิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสาธิงปัญญมติหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนเตภควันตังทัสนายภิกขุสังหันจะยันโนนามยัมปิเยนะภควาเตนะปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเจ สันติเกปเจกคาถาภสยมาติอาระโคตาเทวตาสยธาปีนามาภลวาปุริโสสมินชิตังวาพาหังปัสสริยปัสสริตังวาพาหังสมินชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอาระโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีมหาสมโยปนาสมิงเทวกายสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังขันติ อาระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีตัตระภิโคสมาทังสุจิตังอัตโนอุชุกามกังสุสารทิวเนตานิกเหตวะอินทริยานิรกันติบันนิดาติ อาระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีเจตวะกิลังเจตวะปลิคังอินทคีลังโอหัจจมเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนคาติอาระโคอาปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นาเตกเมสันติอปยภูมิงปหายมโนสังเทหังเทวกยังปริเปรสันติติอาระโคภควะภิกขุมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังหัญญาเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัทนังระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยธาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภเวสันติอนาคตมัทธนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามเยวะเทวตาสันนิปติตาภเวสันติสยธาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกยนังนามิ อาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสีสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสารุกัมนาสิกโรธาภสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสุสุงภควะเอตโทจะ สีโลกามโนกัสสามิยถาภูมาทัสสีตาเยสีตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหมสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตามนาสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสติยตวาวเนกปริวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเต เทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสสนังเตสัมปตุระหุยานังอมโนสานาทัสนังอเปเกสตมัทคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสนังอมโนสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจสพังอภิญญายาวกิตวานาจักขุมา ตาโตมันติเยสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาภิกขโวเยโวหังกิตเยสามิกิระหิอนุปุปโส สัตตสหสาวยคาภุมมากเวรัตถวัยที่มันโตจุติมันโตวนามันโตยสสีโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติหนังชาสหสาเหมวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสสีโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติหนัง สัตตกิรติสหสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสสีโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติหนังอิเจเตโสรสสหสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสสีโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติหนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสสีโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติหนัง กุมพิโรราชกิหิโกเวปุลสานิเวสนังพิยนังสัตตสหัสสังยาคานังปยิโรปาสติกุมพิโรราชกิหิโกโสภคสมิติหนังปุริมันจริสังราชาตตระโทปสาสาติคันธปนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภะโหอินานามามหาภลาอิทิมันโตจุติมันโตนะมันโตยสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติหนังทักขินันจริสังราชาวิรุณโหตปสาสาติกุมันนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภะโหอินานา มามหาภลาอิทิมันโตจุติมันโตนะมันโตยสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติหนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสาตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตจุติมันโตนะมันโตยสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติหนังอุตรัญจติสังราชากุวิโรตปสาสาติยคานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตจุติมันโตนะมันโตยสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติหนังปุริมาทิสังทตระโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิโรปโคกุวิโรตรังนิสัง จัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรดิสาททลมนะอทังสุวเนกเบนวัฏเวเตสังมยามิโนทัสสะอโควัญจานิกาสถามยากุเรนโทเวเทนโทวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกมาเสโทจากกิโนคันโทนิคันโทจาปานาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจคันธโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมภโรสริวาจสาเอเตจัญเยจราชโนคณภาสหราชพิโมธรรมนาภิกมุงภิกโขนังสมิติงนังอาทาคุณปัสสานาคาเวสาลสหตาชกากมลสตระอาคูปยคาสหยาติภิยามุนาตตรัทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคสมิติงนังเยนะคาราเชสหสารันติทิปาติชาปกิวิสุทจักขุเวหายสาเทวนามัจจปตาจิตราสุปนาอิติเตสนมังอภยันตทานาคานา อภยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโตขิมมะกาสีพุทโธสนะหิวจหิปหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธัง ชีตาวชิระหเทนะสัมมุทังอสุราสิตาภัตโรวสวัสเสเตทิมันโตยสสีโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานเวคาสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนะมุจีสห สัตัญจะผลิปุตตนังสัพเพโรจนามกาสันนหิตวังผลิงเสนังราหุพัทมุภะขมุงสมโยธานีพัทันเตภิกขุนังสมิติงนัง อาโปจาเทวปัทวีจาเตโชวโยตถาคมุงวารุณาวรุณาเทวโสโมจายาสสะสหเมตากรุณากยิกาอาโคเทวยสสีโนทัสเสเตทัสสะกยาสเพนะนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะอุนโตยสสีโนโมธามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงนังเวนทุจเทวสหลีจาอสมาจาทุเวยมาจันทสุปริสาเทวจันทมโกปรคีตาสุริยสุปนิสาเทวา สุริยมโกปรคีตานาคตาเนปุรกิตวะอโคมันทวาลาหากาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสะกยาสเพนะนาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะอุนโตยสสีโนโมธามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงนัง อาทาคูสาภูเทวชลามคีสิขาริวะอริทคจโรชจะอุมาปุพานิภาสิโนวรุณาสหธรรมจะอจุตาเจเนชกสุริยรุจิระอาคูอาคูวัสวเนสีโนทัสเสเตทัสสะกยาสเพนะนาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะอุนโตยสสีโนโมธามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงนังสมนามหาสมนามโนสามนุโสตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคุหรโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสสีโนทัสเสเตสทัสสะกายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะอุนโตยสสีโนโมธามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานะเวคานาสาสหโอทาตาไคหาปาโมคาอาคูเทววิจักขณาสธามตหาราคชามิสกาจยสสีโนธนยังอาคาปาชุนโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสสะกายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะอุนโตยสสีโนโมธามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงนังเคมิยาตุสิตายามกถกาเจยสสีโนสมิตกาลามาเสธาจุตินามาจะอาสวานิมรติโนอาโคอาทาโคปรณิมิตาทัสเสเตทัสสะกายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะอุนโตยสสีโนโมธามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงนัง สัทเทเตเทวนิกยาสเพนานาตวันเนโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะปวุฒาชริมาคีลังโอคานินามานาสวังทะเคโมคตรังนาคังจันหวะอสินาติตังสุพรหมปรมัตโตจาปุตไตทิมโตสหสนังกุมรโรติโสจาโสปะคัสสมิติหนังสหสพรหมโลกนังมหาพรหมปิติตติอุปปันโนจุติมันโตปิสมากายโยเยสสิโสทเสทะอิสระคูปเจกวสวัตติโนเตสัญจมัจโรอากาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพภิกันเทสินเทเทเวสพระมเกมาราเสนาภิกมิปัสสกนะหสมาธิยังเอราคณาทาปทาทาระเกนะปนวัตถุสมันตาปริวาเรธามโวมุญจิทาโกจินังอิติตถามหาเสโนคณหาเสนาเปสยิปนินาตละมหาจาสรังกตวนาเพระวังยะถาภูสโกเมโกทานายันโตสวิจุโกตถาโสปัจจทาวเตสังอุโทสยังวเส ตัญจะสะพังอภิญญาโยวกิตวานาจักุมาตโตมเยสัทธาสวเกสสเนระเต มาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจตธรรมกรุงสุตวะพุทธศาสนังวิตระเกหิปกกมุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังขมาพยาติตายสสิโนโมทันติสาภูเตเหสาวกาเตชเนโสตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสา รัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารยปรเมสุราสิทธิพระมาจิอินทาจจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพระมชัยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทาทิอุทาทีนาทีนาทีชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลโนรจี ชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนธนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนิมิตโรคีชยชยสิงคีโสธาธานโมคชาชยชยวรุณโมคาสัตราชยชยจัมปาทินาลกุลคันทกชยชยขจกนตุรงสุกรภูจงสีหาเพียกติปาชยชยวรุณโมคายาตาจิตจิตเสนารีปุณสุตินรดี เจยเจยสุขาสุขาชีวิเจยเจยธรณีตะเลสทาสุจยาเจยเจยธรณีสันตินสทาเจยเจยมังกรารัญญาภวะเคเจยเจยวรุณยาเคเจยเจยรักเสสุรภูจเตจาเจยเจย พระเมนดากนาเจยเจยราชาธิราสาชัยเจยเจยปทวิงสาพังเจยเจยอรหันตปเจกพุทธสาวังจยจยมเหสุโรหโรหรินเทวาจยจยพระมาสุราโคจยจยนาโควิรุณหโควิรูปโคจันนิมาราวิอินโทจเวนัตโยจักเวโรวรุโนปิจากิวโยจปาชุโน กุมารโรทัตรัตโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยสีโนสาวกาสัพชยรามโมหวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเจนะ ชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเจนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธสสิริมโตยังเมรสจปาปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถารัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตยังเมรสจปาปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเนปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตยังเมรสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเนปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตยังเมรสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเนปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตยังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเนปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเนปโมทิตาชัยตถาสพรัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุจยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสิเสปทวิโปคะเรภิเสเกสัพพุทธานังกัปปโตปโมทติสุนกตังสุมังคลังสุปปะทังสุหุติตังสุขโนสุโมหโตจะสุยทังรามจาริสุปทกินังกายกัมมังวจากัมมังอาทกินังวทกินังมโนกัมมังวนิธิเตภรกินาภรกินานิกตวานาลพันตเตภรกิเน เตอัตถลทาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนิโรคาสุขิตาโหทัสสหสเพหิยาติภิสุนันตุพนโตโยเยเทวาสมิงธานีอธิกตาธิกายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทารากันตุสัพพสัตตานังรากันตุจินสาสนังยากาจิปทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนราธายตกาเลภวสันตุวสังวสาวรหกาโรคาจุปตวาเตสังนิวารินตุจะสัพพรากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะทารัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุมันเตสิภิกโขติพระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสุสุงภควาเอตถโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตปิสัมพุจติปิสเมติอวิสัมพุจิตวาปิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวรติวิภัชติอุตตนิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาค ตังตถาคโตอภิสัมพุจติปิสเมติอภิสัมพุจิตวาปิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวรติวิภัชติอุตตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตภิสัมพุจติปิสเมติอภิสัมพุจิตวาภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บท บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาทิตังนานวัคมยานาปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปหินันตันอา ยะถาติ ยะถาติตัมปหินันตังอปันตันอปตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังเหรังอสังกุปังตังวิธามานุปรุเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงี่ยนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจมาตปังโกจัญญามรณังสเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังหรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตปิงอโหรัตตามทันทิทังตังเวภเทกระโตติสันโตจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าเรา ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตั้งชีวิตเป็นของยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะประโยสานังเมชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาควรที่จะสังเวชอยังกโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดินกลิงครังเอวาประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนในรัฐทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิโรจันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจัสสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจามริสาเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวาหังมริสาเมเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอทสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนนโมทันโตสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทาเนติกตาธิกายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุโรคาปมุญจันโตมาตาปิตาสุขิตาโหตุโรคาปมุญจันโตสพเพยติตาสุขิตาโหตุโรคาปมุญจันโตสพเพอายาติกาสุขิตาโหตุโรคาปมุญจันโตสพเพปิสาสพเพยคาสพเพเปตาสุขิตาโหตุโรคาปมุญจันโตสพเพอาจาริโยปัจจายสุขิตาโหตุโรคาปมุญจันโตสพเพนักขตาสุขิตาโหตุโรคาปมุญจันโตสพเพเทวาสุขิตาโหตุโรคาปมุญจันโตสพเพสามตินังสมิชันตุ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรพุริคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุโปจิตาโสทิงคโรนเตทาวิหารมันทะเรเทราจมชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิปัสสกาคามาจเรสานิคามาจะอิสราสัพพานพุทธาสุขิตาภวันตุเต ชาลาปูชาเยปิจะอนัสัมภวสังเสทะชาตาอัทโวปปาติกานิยนิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิตุกัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธโมธรรมทราชปุคลาสังโฆโหตุสมะโควาอาทายจาหิตายจาอเมรกตุสัทธโมสพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปเนยมะธัมเมริยปเวทิเตปะสันนาโหตุสพเพปิพุทปะ ปะสันนาโหตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทรังเวชันโตกะเลเทวปัสสโตอุทิภาวายสัตนังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจตระจังนิจังรคันติพุทธกัง เอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังมุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันโตสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันโตสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาวิรตาหุนตุคัจฉันโตเทวตาคตา สุมังคละคาถา โอตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุนตุเนรันตรังโอตุสุสุมังคลโอตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติหุนตุเนรันตรังโอตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหุนตุเนรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังมัตตามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายพระรา เป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งวัตมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ